ย
เหงยหน้านะครับ
ห้ามกั้นนะคะ
ห้ามกั้นหายใจ
เงยหน้าขึ้นให้พี่หน่อย เดี๋ยวพี่ขออีกข้างนะ
ไม่กั้นหายใจเหรอ
เหมือนไอ้จิเหมือนเอ็มเอ็มเลยมันจะร้องจะร้องทีแรก จะร้องน้ำตาเล็ดใช่ไหมเห็นไหมบอกแล้วน้ำตาเล็ด
ต้องกั้นหายใจไหม
โคตรเจ็บเลย
เมื่อกี้ต้องกั้นหายใจป่ะ
พยายามอย่ากั้นหายใจนะคะ
อ๋อ ไม่กั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไม่กั้นค่ะ
มาเจมมาสวัสดีครับ
แมงกะลูดอยู่ตรงนี้
น้องพยาบาลอยู่ที่ไหนนะ โรงพยาบาล
สมิติเวชครับ
สมิติเวชนะ
สมิติเวชไชน่าทาวน์ค่ะ
มาตรวจให้ถึงที่เลยนะคะ วันนี้
อ่ะโจแย่แล้วเหรอ
นั่นแหละแต่นางดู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 อยู่นั่นน่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่โรงพยาบาลสนาม BDMS ค่ะ
อ๋อ สนามที่ไหนนะ โรงพยาบาลสว่าง
โคตรเจ็บ
บุษราคำแม่
เหยียบปาก
เดี๋ยวรอสิบห้านาทีทีเนี้ยอย่าเข้าใกล้ใจนะ
อันนี้ของชินจูนะ ชินจู มาดูผลด้วยลูก มันมันทราบเลยไหมหรือ จะต้อง
รอผล 15 นาทีค่ะ
อืมดูผล
แม่ยังไม่อะไรเลย
การเยจมูกมาสิบห้านาที อันนี้เป็นการเปิดตรวจเบื้องต้นเนาะ
ค่ะ
ตอนนี้รับรองผลแล้ว
รับรองแล้วใช่ไหม
เอาถ้าถ้าถ้าติดเอาตัวนี้ไปโรงพยาบาลได้เลย
อ๋อ
เชื่อโจจะได้ไม่ต้องเรียนทันที
น่าจะตัวเดียวกันตัวเดียวกันเลย
มีถุงมีมีถุงพลาสติกขยะอะไรไหมครับมา
ใช่ใช่
อ๋อ
ทิ้งได้เลย
จูบเจ๊ไปเอาขยะไอ้เด็กไอ้มาด้านหลังอะยกมาเลยลูก
มาแล้วมาแล้วแม่แม่ดูดู
โจบอกเลยแม่ตายแน่
ไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
โจติดที่พี่กลับบ้านเลยนะ บอกคำเดียวเลย
แม่ไม่แย่ต่อหลังมันต้องรออะ
ตรงตรงไหนถึงสามารถรู้
ก็ต้องรอครับจนจนจนมันจะเคลือบทั้งหมด
ตัวไหนติดไม่ติด
ตัวที่ติดก็คือตัว T ฮะแต่ตัวที่ไม่ถ้าติดอะมันจะขึ้น C กับ T
ขึ้นหมายถึงยังไง
ขึ้นสองขีด เหมือนตัว
อ๋อ ขึ้นตรงนี้เหรอ หรือ
ขึ้นตรงขีดเนะครับเหมือนตัว
ขึ้นตรงนี้ค่ะ
T อะครับ
โจยังไม่ไปซีเลย
นี่เหรอ
ใช่ครับไอ้ตรงที่
อ่ะ เฮ้ย
อืม
น้ำมันค่อยๆไหลไปเนี่ยครับ
อืม แต่มันยังไม่ขึ้นใช่ไหมอย่างงี้
ยังครับ
เฮ้ย
ถ้า ถ้านั้นเสร็จมันจะขึ้นสองขีดตรงไม่ตัว C ก็ตัว T เหรอ
ถ้าติดจะขึ้นสองขีดครับ ถ้าไม่ติดจะขึ้นขีดเดียว
ถ้าไม่ติดขีดเดียว
นี่คือไม่ติด
อ๋อ ถ้าไม่ติด
แต่ต้องขึ้นซีนะ ถ้าขึ้นทีเรียบร้อย
อ๋อ ถ้าไม่ติดเนี่ยจะขีดเดียวแต่ว่าถ้าติดจะสองขีด
โอเค
ใช่ครับ
โจไม่ติดแล้ว ขึ้นซีแล้วเนี่ย อ่ะ
ใช่เหรอ
เรื่องซี
ซีมาแล้ว โอเคโลกโจรอด
อืม
ทีนี้คนต่อไปเจมส์
แล้วโจรอดก็รอดตัวไหน
จริงเหรอ จะไม่ติด
โจรอดก็รอดตัวล่าสุดที่เจมส์แกล้งโจไป
ลืมเลยนะ
แกล้งตอนตื่นอะ
อืม
จูดเหรอ
รอดไหมน้องนุช
ต้องรอสิบห้านาทีค่ะรอผล
สักพักพีคขึ้นสองเลย
ที่แน่นอน
แม่เดี๋ยวมาถ่ายต่อสิบห้านาทีอย่างถ้ารอสิบห้านาทีแม่มืออีกอะ
เหลืออีกสิบห้านาทีใช่ไหมเดี๋ยวหยุดก่อนนะ
หยุดก่อนแล้วมาถ่ายต่อดูผลรอดูผลทีเดียวเลย
หยุดหยุดวิดีโอก่อน เนี่ยกดหยุดเลย
หยุดแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายต่อ
อันนี้ขึ้นเต็มแล้วแต่รอสิบห้านาทีใช่ไหม
ใช่ครับ
ของพี่ว่องมากเลยวันนั้นสิบนาทีก็เสร็จ
แทบขาดใจอ่ะพี่เจมส์